สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Charisa from Japan นะคะ ก็อีกครั้งหนึ่ง <laughs> คลิปมาเร็วกว่าที่คิด
ใช่ค่ะ
แล้วก็อยู่กับจีนเซนเซเหมือนเดิม หลังจากที่เราพูดเรื่องคนแปลก
คนแปลกอ่ะนักเรียน
อ่า
<laughs> นักเรียนแปลกๆของเราไปนะคะ
อันนี้ก็จะมาพูดเรื่องแปลกๆ
แปลกเหมือนกัน
แต่ว่าเป็นไม่ใช่นักเรียนละแต่จะเป็นเพื่อนที่ทำงาน
อืม เพื่อนที่ทำงานค่ะ
อืม
จริงๆอยากเล่าคนปัจจุบันแต่กลัวจะโดนไล่ออกถ้าเขาดูคลิปนะคะ
<laughs>
ก็ขอเล่าย้อนแบบเป็นคนเก่าๆบ้าง
เออเป็นคนเก่าคือเล่าให้ทุกคนได้รู้ว่าแบบ อ๋อ มันมีอย่างนี้อยู่ด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ยในการทำงาน
อืม ทำงานที่ญี่ปุ่นมันก็มีทั้งคนจริงๆคนดีก็เยอะเยอะมากอยู่แล้วแหละแต่ว่าอันนี้เป็นประสบการณ์ที่พวกเรารู้สึกว่ามันไม่ดีสุดๆ
อืม
หรือว่ามันไม่ใช่ไม่ดีมันแปลกอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เรารู้สึกแบบเอ๊ะอะอะไรอย่างงี้
อืม อืม ใช่ใช่ ก่อนจะเริ่มกันเหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ช่องเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองก็ได้เหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ
เรื่องแรกเริ่มที่จีนก่อนดีกว่า
อันนี้เป็นงานที่ไปทำแรกๆตอนที่มาอยู่ญี่ปุ่นเลยก็คือเป็นครู
อืม อืม
อนุบาลค่ะ
อืมอืมอืม
ที่โรงเรียนอินเตอร์ครูหลักก็จะเป็นครูต่างชาติ
อืม
ครูแบบอเมริกันอะไรอย่างงี้ไปเลย
อืม อืม
ผู้ช่วยจะเป็นคนญี่ปุ่นทุกคนซึ่งเราเข้าไปในตำแหน่งของครูผู้ช่วยค่ะเพราะฉะนั้นก็จะคุยกับผู้ปกครองอะไรอย่างงี้เป็นภาษาญี่ปุ่นก็จะมีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งที่แบบวันหนึ่งเขามาแบบคือมาเข้างานวันแรกเลยนะคะเขาก็มาทักคุยกับเราสดใสมากเป็นผู้หญิงผู้หญิงแบบสวยเลยอะผู้หญิงแบบญี่ปุ่นที่แบบเป็นโมเดลได้เลยอะชาลิ
หรอ
คือหน้าเขาสวยมากอะไรเงี้ยเขาก็มาแนะนำตัวว่าเอ้ยสวัสดีเราชื่อนี้นี่นี่นะ แล้วเขาก็บอกว่า my girlfriend เป็นคนไทย แล้วคือเจอกันครั้งแรกปกติเขาจะไม่ค่อยพูดเรื่องแฟนเลยใช่ไหมแต่คนนี้มาถึงก็แนะนำตัวว่าแบบเป็นเขาก็เป็นผู้หญิงที่มีแฟนเป็นผู้หญิงอืมซึ่งคนนั้นอ่ะเป็นคนไทยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า อืม อืม
แล้วเหมือนเขาดูดีใจมากที่เราเป็นคนไทยที่เข้ามาทำงานที่นั่นจะได้เหมือนมีเรื่องคุยอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ว่าหลังๆมันก็มีเหมือนเขาจะสนิทแต่ก็ไม่สนิทอะชาลีเหมือนแบบบางอย่างเขาก็ทำ
อ่าคนกันเองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออ
<laughs> จัสมิน
จัสมิน
มาไหมล่ะ
จะมาไหมล่ะ <laughs> มาสวัสดีค่ะกัน
สวัสดีค่ะเกิดไหมคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่มองกล้องด้วยอ่ะไม่มองกล้องเลยอ่ะ
ไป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 เลยไปเลย
แบบอารมณ์เออไม่ใช่เหมือนสนิทแต่ก็ไม่สนิทอะชาลีคือแบบบางวันมาก็อารมณ์ดีเขาก็เหมือนคุยกับเราเยอะบางวันมาเขาทะเลาะกับแฟนมาวันนั้นเขาก็ดูเหมือนไม่ค่อยอยากคุยกับเราเพราะว่าคือเราคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องแบบคนไทย
เหมือนสนิทแต่ก็ไม่สนิท อืม อืม อืมอืม
เออเหมือนประมาณว่าแบบรำคาญวันนี้รำคาญคนไทยไม่อยากคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออหลังเลิกงานบางวันเขาก็ชวนเราไปกินข้าวแล้วก็ไปด้วยนะแล้วก็รู้สึกเอ้ยเราก็น่าจะสนิทเปิดใจกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
จนมันแปลกที่สุดเลยก็คือเขาตอนที่ทำงานคือเขาก็จะมีคำพูดแรงๆที่พูดกับเราแบบด้วยอะไรเงี้ยประมาณว่าถ้าเธอไม่จำเรื่องเนี้ยหลังจากเนี้ยฉันก็คงต้องทำเรื่องนี้ตลอดไปเพราะว่าเธอแบบไม่มีประสิทธิภาพในการจำหรือเปล่าอะไรเงี้ยทั้งที่เวลาคุยเล่นกันหรือเวลาอะไรที่เงี้ยเขาเขาก็คุยกับเราดีเหมือนแบบ
อืม อืม อืม
เป็นเพื่อนกันมากเลยอะไรเงี้ยสุดท้ายเราออกงานเนาะเพราะว่าเรามีปัญหาสุขภาพแล้วเธอเข้าใจปะคนถ้าเป็นแบบเพื่อนปกติกันถ้าเราบอกว่าเออเรามีปัญหาสุขภาพ
อืมอืม
เขาก็น่าจะถามเรานิดนึงว่าเราเป็นอะไรเออไม่เขาเขาก็ไม่คุยกับเราเลยเหมือนเขาโกรธที่เราออกงาน
เป็นอะไรอืม อ้าว
เราออกงานกระทันหันอะไรเงี้ยทำให้เขาแบบลำบากเราก็รู้สึกว่าอ้าวแล้วที่ผ่านมาแบบที่เราเหมือนจะเป็นเพื่อนกันหรืออะไรเงี้ยมันคืออะไรอะไรเงี้ยใช่
อืม อ๋อ
วันสุดท้ายที่ไปทำงานเราซื้อของไปให้เขาอะไรเงี้ยแต่เขาก็มาบอกว่าฉันขอโทษนะฉันไม่ได้เตรียมอะไรให้เธอเลยอะลืมไปเลยว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเธอ
อ๋อ
แล้วเราควรจะรู้สึกยังไงวะเขาเคยจะชวนเราไปนอนที่บ้านไปกินข้าวที่บ้านไปเจอพ่อแม่เขาด้วยแล้วก็
อืม อืม
ชวนจะไปเที่ยวไทยด้วยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ทุกอย่างมันก็พังหมดเลยแบบว่าเขาโกรธเราเรื่องนั้นจริงๆเหรอหรือว่าที่ผ่านมามันเป็นแค่
อืม เขาแค่แสดงแบบพยายามอันนี้
อืม เราคิดว่าอุตส่าห์มีจุดร่วมกันตรงที่ว่าเขามีแฟนเป็นคนไทยเขาก็น่าจะมีอะไรที่
อืมอืมอืม
อยากคุยแล้วเรารู้สึกว่าคนญี่ปุ่นที่เปิดว่าตัวเองเป็นนี่เหรอเออใช่แล้วที่เปลี่ยนว่าเป็น
แอลจี บี ทีอืม
แอล จี เนี่ยมันมีน้อยมากๆเลยในญี่ปุ่นเนาะคิดว่าเฮ้ยเขาน่าจะโคตร
อืม
open คนนึงเลยอะไรเงี้ย
อ่า
แต่สุดท้ายมันก็แบบนี้แล้วพอละเลิกงานใช่ลาออกไปข้อความสุดท้ายที่เขาก็บอกว่าขอบคุณมากที่ผ่านมาที่รู้จักกันก็หลังนี้เราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้เนาะอย่าทำให้คนไม่รู้จักกันนะเขาบอกเงี้ยแล้วแบบอยากจะถามว่าใครกันแน่ที่ทำให้คนไม่รู้จักกันอะไรเงี้ยเธอนึกออกปะ
เออ คือเหมือนจะดีแต่ก็ทุกคำพูดที่เขาพูดกับเรามันก็แบบ
มันเหมือนไม่จริงหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยเออก็รู้สึกเสียดายแล้วก็งงๆบวกกับเสียใจเล็กน้อยอย่างเงี้ยของชาลีก็มีนี่คนที่เป็นเป็นคนญี่ปุ่นที่อยู่ใน
เออเออ อืมอืม
ญี่ปุ่น เอ้ยไม่ใช่คนคนฝรั่ง
คน <laughs> เป็นฝรั่งอ่าเป็นเพื่อนร่วมงานที่เขาอะเชื่อ
อ่ะ
แบบเต็มหัวใจแบบบริสุทธิ์ใจจริงๆว่าชาติที่แล้วเขาเป็นคนญี่ปุ่น
อืม อืมก็ต้องแบบชอบญี่ปุ่นมากระดับหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่เขาชอบมากเขารักมากแล้วก็แบบ
อืม
คือเป้าหมายในชีวิตเขาคือการที่ได้แบบกลับสู่ถิ่นของเขาอะไรเงี้ยก็คือการไปอยู่ที่ญี่ปุ่น
อ่า อ๋อแล้วคือเจอเขาที่ไหนนะ
เออ จริงๆเจอเขาที่โรงเรียนภาษา
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออก็คือเป็นเพื่อนกันที่โรงเรียนภาษาแล้วด้วยความที่ว่าเขาอายุแบบน้อยกว่าน้องเราไปไม่กี่ปีอะแล้วก็เกิดวันใกล้ๆกับน้องเราอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็เลยมีความรู้สึกว่าเออมันก็เหมือนน้องสาวเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออก็เลยชวนเขาว่าถ้าหาพาร์ทไทม์อะไรอย่างเงี้ย ก็มาทำกับเราไหมแบบเราคิดว่า
อืม
boss เราให้ทำอะไรเงี้ยก็เลยชวนเขามาทำเขามักจะพูดอะไร
อืม
แปลกๆอย่างเช่นแบบ
อืม
เขาเชื่อว่าชาติที่แล้วเขาเป็นคนญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วพูดกับเธอคนเดียวไหมหรือยังไง
อ๋อพูดตรงโนมิไกเลย
โอ้โห
<laughs> โนมิไกทั้งโต๊ะคือแบบญี่ปุ่น
มั่นใจระดับหนึ่ง งงเลย
ช็อกแบบ ชาติที่แล้วมึงเป็นกู
งงเนาะ
เออแล้วคนญี่ปุ่นเขายิ่งไม่ได้เชื่อแบบเรื่อง
เชื่อเรื่องชาตินี้ชาติหน้าชาติไหนอะไรเงี้ยอืม
ใช่ไม่ได้มีเรื่อง spiritual อะไรเข้ามาเลยอะไรเงี้ยเขาฟังแล้วเขางงแบบงงมากแล้วก็อ่ะเพื่อนกูเอาละ
มีอีกคนหนึ่งที่คือจริงๆคนแปลกเยอะมากเลยค่ะแต่ว่าขอยกมาสองคนอันนี้เมื่อกี้หนึ่งคนยกไปแล้วใช่ไหม
<laughs>
บางทีก็คิดว่าเออหรือว่าบางทีเขาจะคิดว่าพวกเราแปลกไหมเธอแบบว่า
ก็เป็นไปได้
ณตอนนี้คืออยากเล่าเพราะเรารู้สึกว่าแปลกก็คือว่าอันนี้เป็นคุณป้าคนหนึ่งชาลีอันนี้คือตั้งแต่สมัย
อืม
นักเรียนแบบปตรีเลยที่ไปแลกเปลี่ยนครั้งแรกแล้วก็ไปทำงานที่ร้านอาหารญี่ปุ่นซึ่งตอนนั้นภาษายังไม่ได้เขาก็เลยจับเราไปอยู่ตรงแผนกล้างจานอะ
อ่า อ๋อ อืม
เออแล้วก็ต้องไปยืนล้างจานแบบหกเจ็ดชั่วโมงแต่มันจะเป็นเครื่องเนาะ
อืม อืม
คือตอนนั้นเราอยู่ยี่สิบป้าอยู่เกือบหกสิบแล้ว
อืม อืม
ตอนนี้ก็น่าจะมากกว่านั้นเนาะ <laughs> ไม่น่านับ
<laughs>
แล้วเขาจะเป็นคนชอบพูดอะไรแรงๆกับ
อืม
คนที่มาทำใบต่างชาติอะไรเงี้ยซึ่งบางทีมันก็กระทบกระเทือนจิตใจเขาอาจจะคิดว่าเราไม่เข้าใจภาษาญี่ปุ่นคำนั้นแต่เขาก็เขาเรียกไงเหมือนว่าไม่เข้าใจก็พูดไปแต่ว่าบางทีเราเข้าใจได้ด้วยพฤติกรรมหรือท่าทางของเขาว่าเขาไม่พอใจหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ท่าทางน้ำเสียง อืม
ที่เรารู้สึกว่าเจ็บๆก็คือเหมือนแบบเราล้างจานอยู่แล้วเราก็เปิดน้ำเออแล้วเราเปิดน้ำไม่ตลอดตอนล้างจานเพราะว่ามันต้องรีบใช่ไหมเขาก็เดินมาบอกว่าเปิดน้ำเบาๆหน่อยแต่พูดเป็นภาษาญี่ปุ่นซึ่งมันยากอ่ะเราไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไร
อืม อืม อืม
แล้วก็อะไรนะคะอะไรเงี้ยเขาก็พูดแต่คอกเราเปิดน้ำเบาๆหน่อยอะไรอย่างงี้เราก็แบบไม่เข้าใจอยู่ดีเขาก็เลยเดินอ้อมมาหาเราแล้วก็มาปิดทำแบบฟึดฟัดใส่แล้วก็ปิดแล้วก็แบบว่า
อ่า อ่า
ไม่เข้าใจภาษาญี่ปุ่นเหรอคำเนี้ยเนี่ยจะเปิดน้ำแรงขนาดนี้ทำไม
อ่า
ล้างจานแค่นี้เองอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมอืมอืม
แล้วเราก็ตกใจแล้วก็เฟลมากแบบเฮ้ยทำไมต้องแบบขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วมันก็มีอีกหลายๆอย่างที่เวลาแบบตอนพักอะไรอย่างงี้กันเขาก็จะชอบมาแบบเตือนเราเรื่องแปลกๆหรือเตือนเราต่อหน้าคนอื่นแล้วทำให้เรารู้สึกอายแล้วเราแบบเป็นเด็กต่างชาติที่ยังไม่รู้อะไรคือเตือนต่อหน้าคนอื่นแล้วทำให้เรารู้สึกแบบทำตัวไม่ถูกอ่ะ
เหมือนหักหน้าเออ
เออจริงๆเป็นคลิปที่เคยเล่าไปในช็อตของตัวเองแล้วนะคะก็คือตอนที่แบบเราแบบบังเอิญกินข้าวเสร็จแล้วเอ้ยไม่ใช่กินข้าวเสร็จแล้วเลิกงานแล้วแล้วเขาจะมีแบบข้าวฟรีให้กินน่ะของแบบในกะนั้น
อืม อืม อ่า อืม
แล้วมันเป็นหน้าหนาวเขาไม่เปิดฮีเตอร์เลยชาลีซึ่งเราหนาวมากแล้วทุกคนเตรียมตัวกลับแล้วเราก็เลยไปเอาเสื้อโค้ทมาใส่
อืม อืม
เอาเสื้อโค้ทมาใส่แล้วก็นั่งกินข้าวกับทุกคนอืมเสื้อโค้ทไม่ใช่ตัวใหญ่อะเธอเสื้อตัวเล็กๆแบบไม่หนามากเออ
อืม อ่าอ่าอ่า
แต่สีชมพูไม่รู้เขาไม่ชอบสีด้วยหรือเปล่านะชมพูไงชมพูชมพูแบบแป่นๆหน่อย
<laughs> เออแต่อ๋ออ๋อ
<laughs> แต่ว่ามันก็เด่นอยู่เพราะคนญี่ปุ่นชอบใส่สีดำอะไรเงี้ยเออแล้วเขาก็ว่าเราบอกว่าเออแบบเหมือนว่าไม่ค่อยมีมารยาทที่เราใส่เสื้อโค้ทตัวนั้นนั่งกินข้าวในที่ญี่ปุ่นเขาไม่ทำแบบนี้กันนะอะไรอย่างนี้
อ่า อ่า อ่าอ่า
แต่คือถ้าจะเตือนเราจริงๆเรารู้สึกว่าเตือนเราทีหลังหรือมาบอกเรากระซิบอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาจะหวังดีจริงๆใช่ไหมแล้วมันทำให้บรรยากาศบนโต๊ะทุกคนเงียบไม่มีใครปกป้องเราด้วยแล้วทุกคนก็แบบไม่มีใครอยากจะสนใจแต่ว่าเรามันทำให้เรารู้สึกอายมากเลยอะว่าแบบ
อ่า อืม
เอาก็คือเราไม่รู้จริงๆนี่นะว่าการใส่เสื้อโค้ทมันจะผิดมารยาทขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างงี้สรุปมันผิดไหมวะก็ถามแฟนอยู่นะก็บอกว่าแบบไม่นะคือมันแล้วแต่เอออืม
อ่า ไม่รู้ อ่า นั่นน่ะสิ มารยาทในการกินข้าวบนโต๊ะของญี่ปุ่นมันมันละเอียดมากถ้าคนที่เขาถือจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่
อืม อืม มันคือการกินข้าวหลังร้านอะ
มันไม่ใช่ official meal แบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออไม่ไม่รู้ก็เลย
ไม่ใช่เลยเธอข้าวฟรีข้าวฟรีหลังกินข้าวแบบเชฟมาตักมาให้คนละจานละจานทุกคนรีบกินรีบกลับอ่ะ
โอ้ฉันว่า <laughs> หรอแต่เราฉันว่ามันปกติอะมันก็ทำได้ปะ
เรามองว่าเสื้อโค้ทเรามันเกะกะเหรอเราก็ยังมาคิดถึงทุกวันนี้นะสิบปีผ่านมาแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบ
แต่เขาอายุเยอะใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นคนเดียวที่จะมาจู้จี้จุกจิกกับนักเรียนต่างชาติคนอื่นๆแต่เขาชอบมาพูดกับเราเวลาพักนี่ฉันชอบประเทศไทยมากเลยนะฉันน่ะไปเที่ยวกรุงเทพทุกปีเลย
ก็ถือว่าก็ยังดีที่แบบสุดท้ายจีนเจอคนที่เขาเป็นแบบนี้แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึก
เกลียดญี่ปุ่นงี้ใช่ไหมเอออืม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 นั่นแหละเพราะอย่างที่บอกคือเราก็รู้สึกว่าเจอเรื่องดีๆมันเยอะกว่าเนาะเราสองคนอะใช่ไหม
เออไม่ได้เข็ดไม่ได้เกลียดอะไรเงี้ย อ่าอ่าใช
เออมันไม่ใช่ว่าเจอแต่เรื่องแย่ๆเรื่องดีๆมันก็เยอะจนก็รู้สึกว่าเออนันตุกะ
่ อืม ใช่ เออนันตกา
<laughs> จนจนมาถึงวันนี้ก็ยังคลุกคลีกับญี่ปุ่นใช่ไหม
อ่า <laughs> ใช่ใช่ใช่เรื่องที่เราเล่าอ่ะมันเป็นเรื่องของคนที่แบบผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเนาะ
<laughs> ใช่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 
คือมันไม่ใช่คนที่อยู่ในชีวิตเราตลอดอ่ะเออแต่คนที่เขาอยู่ในชีวิตเราตลอดที่ยังคุยกันจนถึงทุกวันนี้อะไรเงี้ยเขาก็
อืม อืม
nice ไงคนที่อยู่ได้ก็คือคนที่
อืมใช่
nice เออ
ใช่ค่ะใช่ใช่
คนที่เขาไม่ nice เราก็แค่เดินออกมา
อืมใช่
อืมใช่แล้วก็เอามาเมา
มาเมาให้ทุกคนฟังว่าเออมันก็มีซึ่งหลายๆคนที่ฟังอาจจะรู้สึกเออเคยเจอแบบนี้เหมือนกันก็ลองมามาเมาให้พวกเราฟังได้นะคะ
<laughs> เออใช่ อ่ะ
เธอมีอีกคนหนึ่งหรือเปล่า
ประสบการณ์ มีมีมี อีกคนนึงก็เป็นเพื่อนที่ทำงาน
อืม
เอ่อจริงๆเป็นที่เดียวกันนั่นแหละ
อืม
เราเคยเล่าไปแล้วในคลิปแบบตั้งแต่ทำช่องแรกๆแล้วว่าแบบเป็นการขัดแข้งขัดขากันในออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยไม่แน่ใจว่าวัฒนธรรมของญี่ปุ่นในการทำงานอะขัดแข้งขัดขากันเยอะขนาดไหน
อ๋อ อืมอืม อืม อืม
เออแต่เราเข้าใจว่ามันมีอยู่แล้วทุกวัฒนธรรมแหละ
อืม
เราเข้าไปด้วยความรู้สึกที่ว่าเราได้บอสที่ดี
อืม
เพื่อนที่ทำงานก็แบบค่อนข้าง nice เออทุกคนคือ
อืม
nice หมดแล้วก็ chill relax มากไม่ได้เป็นเหมือนญี่ปุ่นแบบบริษัท
อ่า
มืดอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
มันมีวันหนึ่งที่เราก็เพิ่งมารู้ทีหลังว่ามันมีเพื่อนคนหนึ่งที่แอบทำร้ายเราลับหลังอะ
อ่า เหรอ
เช่นเขาเป็น senior กว่าเวลาเราจะทำอะไรอะก็ต้องผ่านเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่เคยส่งงานเราอะให้บอสเราเลย
อืม อืม
คือบอสสั่งงานอะไรมาเราทำเสร็จปุ๊บเราให้เขาตรวจอะไรเสร็จปุ๊บเขาไม่เคยส่งให้บอสเราเลย
อืมอืม
หนึ่งปีผ่านไปกว่าเราจะรู้ตัวเพราะว่าบอสเราแบบ
โห มาถามเหรอ
เริ่ม ใช่คือบอสเราถามเพื่อนทำงานอีกคนว่านาง
อืม
charisa เนี่ย มา
นาง
มาทำงานกับพวกเราได้ปีหนึ่งละผลงานอะไรก็ไม่มีเลยอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนเราอีกคนก็เลยมาถามว่าแบบอันเนี้ยบอสเขา
นางชาลิสา เออเออเออ
concern เออ
อืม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 
เราก็แบบไม่มีได้ไง
ส่งไปตลอดอะไรอย่างงี้
ฉันส่งไปตลอดฉันทำมาตลอดงานอะไรสั่งฉันส่งไปหมดแล้วตลอดอะไรเงี้ย
เออเออ
เราก็เลยกางแล็ปท็อปออกมากลางร้านอาหารเลยแล้วเราก็แบบโชว์ให้เขาดูว่าเนี่ยฉันทำไปแล้วแล้วก็ส่งให้อีตานั่นไปแล้ว
อืม
แล้วเพื่อนเราก็อ้าวเขาไม่เคยส่งมาให้เราเลยอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยแรงมากเขาตั้งใจเหรอไม่ส่งใช่ไหม
เออ มันก็ต้องตั้งใจแล้วแหละมัน
เอาเหรอโอเค
มันเป็นมันเป็นปีเลยนะ
แรงอ่ะ
มันไม่ใช่แบบว่าอุ๊ยลืมงานเดียวอะไรเงี้ยเราก็เริ่มรู้ตัวแล้วว่าอ๋อไอคนนี้มันไม่ได้
เออ เออเออ ไม่จริงใจเออ
ใช่ ย้อนกลับไปนึกถึงแบบแต่ละคำพูดที่เขาพูดกับเราอะจริงๆมันก็แปลกอะไรเงี้ยอย่างเช่นแบบเราไปทำงานวันแรกเขาก็บอกว่าถ้าจะทำอะไรอะ
อืมอืม อืม อืม
ทุกอย่างจะต้องผ่านที่ฉันนะ
อ
เอือ
ม
เราก็ใสๆ <laughs> เราก็เข้าใจว่าเขาคงเป็นระบบแบบ
อืม
hierarchy แบบของญี่ปุ่นอะ
อืมอืมอืม
เออแล้วก็อ่ะโอเคเธอเข้ามาทำงานก่อนเธอก็เป็น senior ของฉันอะไรเงี้ยเราก็โอเคอย่างเงี้ยเป็นไงล่ะ
อืมอืมอืม
<laughs> หนึ่งปีผ่านไปฉันไม่มีผลงานอะไรเลยอย่างเงี้ย
อ่ะ แต่ในจริงๆนะใน position คือมันคือเท่ากันถูกปะแต่แค่แค่เขาเข้ามาก่อน
ใช่ในในบริษัท
เขาไม่ได้เป็นเหมือนเหนือกว่าเราเป็นเจ้านายผู้จัดการก็ไม่ใช่
ไม่ คือมันพอมันเป็นบริษัทเล็กๆมันมี staff อยู่แค่ไม่กี่คน
อ๋อ
แล้วจะมีฉันกับเขาที่อยู่ในออฟฟิศย่อย
เออเออเออ
เออแล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งกับ boss แล้วก็แผนกอื่นๆเขาก็ไปอยู่ที่ headquarter อะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
แล้วก็มีแค่ฉันกับเขานั่งประชันหน้ากันสองคนเป็นปีในออฟฟิศอ่ะ
แปลกมากอ่ะแล้วแล้วคือหมายถึงว่าแบบเวลาอื่นๆเขาคุยดีกับเราเหรอ
ใช่ ดีเขา nice มากคือเขาแบบ
กินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเคยไปไหม
ใช่กินข้าวด้วยกันคุยพูดถึงครอบครัวพูดถึงบ้านคือแชร์คือเป็นเพื่อนแบบ เรารู้สึกว่าเขาเป็นเพื่อนคนหนึ่งเลยอะแล้วแบบคิดดูว่ามารู้ทีหลังว่าเพื่อนเราหนึ่งปีเขาแบบเก็บ
อืม ทำแบบนี้เออ
หมกงานเราไว้อะไรเงี้ยอืม
ก็แต่ว่าสุดท้ายบอสก็เข้าใจใช่ไหมว่าไปอยู่งานที่ไปอยู่คนนั้นอืม
ใช่ใช่เขาเองก็มีไม่ไม่ภาษาคำเมืองคือไม่ค่อยสงึดกันอยู่แล้วเขาเรียกว่าอะไร
ไม่ไม่สงึด
<laughs> ภาษาไทยคืออะไร
มันมีหันหนึ่งเงี้ยเหรอ
<laughs> อันนี้ก็คำเมือง
ไม่ใช่
เขาก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจต่อกันและกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาอะชอบมาบอกว่าแบบบอสเราเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้
<laughs> อ่าเออเออเออ พูดกับเธออะนะอ๋อ
อืมบอกว่า บอสเป็นคนดุมากเป็นคนที่อันนี้ไม่ได้เลยนะแล้วเราก็แบบหรอ
อืม
เขาดีกับเรามากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบก็เขาดีกับเธอแต่เขาไม่เคยดีกับฉันเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม นี่เขาน้อยใจปะ
เออเราก็งงเพราะว่าบอสเราเป็นคนที่ nice แบบ nice ที่สุดตั้งแต่เราเคยเจอมาเลยอะเรารู้สึกโชคดีไปเลยว่า
อืม
มีบอสอย่างนี้ในญี่ปุ่นใช่
เจอแบบนี้เออโชคดีมากจริง
แต่เขาไซโคเราจนเรากลัวคือไซโคจนแบบสรุปบอสเราไม่ใช่คนแบบ nice หรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราก็เลยไม่ค่อยกล้าคุยกับบอสเราไปช่วงหนึ่งอืมแต่ตอนนั้นก็คือเป็นช่วงก็ดีที่ได้ปรับความเข้าใจกันว่าเออมันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
อืม อืม
บอสเราก็เข้าใจเพราะว่าเขาก็เริ่มรู้สึกไม่ค่อยดีกับไอ้คนนั้น
อืมอืม
เออ แล้วมันมีเรื่องที่เขาขังเราไว้ในห้องน้ำ ใช
เฮ้ย
่ มันเป็นวันเสาร์ที่เราไปทำงานที่ออฟฟิศเวลาจะเข้าห้องน้ำต้องใช้บัตร
อืมอืมอืม
ติดๆอะไรเงี้ย แล้วมันเป็นอาทิตย์ที่สองอะไรประมาณเนี้ยที่เราเริ่มทำงานประจำ
อืมอืม
แล้วเรายังไม่มีบัตร
อืม
พนักงานเออเขาต้องทำให้อะไรเงี้ยพอเราไม่มีบัตรเวลาจะเข้าห้องน้ำอ่ะเราต้องคอยยืมบัตรเขา
อืม อืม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 
เออ แล้ววันนั้นอีกห้านาทีอ่ะเอ่อนักเรียนจะมาเราต้องไปสอนเราก็เลยเอ้ยรีบเตรียมตัวรีบไปเข้าห้องน้ำอะไรให้เรียบร้อยใช่ไหมบอกเขาว่าขอบัตรหน่อยจะไปเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่ต้องใช้วันเนี้ยมันมีงานข้างนอกใช่ไหมห้องน้ำมันไม่ล็อกหรอก
อ่าอ่า อืม อืม
เออเราก็เชื่อไงเราก็เลยไปเข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บสรุป
อืม มันล็อก
ออกไม่ได้ ถ้า
แล้วมือถือตอนนั้นอยู่ที่นั่นนะมือถืออยู่ไหน
ไม่อยู่ด้วยไง
เอ้ยแรงมาก
คือเรารีบเรารีบแบบมือถือก็ไม่มีจะออกก็ออกไม่ได้ด้วยความที่ว่ามันเป็นวันเสาร์คนมาทำงานก็ไม่เยอะอีกห้านาทีอะไรอย่างเงี้ย
อืม เฮ้ย
<laughs> มันจะต้องเลทแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
แล้วเราก็อยู่ข้างในนั้นแล้วเราก็พยายามเคาะประตูแบบว่ามีใครอยู่ข้างนอกไหมอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนในหนังเลยอะ
มันไม่มีใครอยู่เออเออก็รอไปอย่างนั้นจนกว่าจะมีคนมาเข้าห้องน้ำซึ่งก็แบบก็เลทเออการเลทในญี่ปุ่นมันเป็นสิ่งที่ <laughs> ใช่ใช่ใช่
แอบน่ากลัวเออเออ อืม เออเออ มันไม่ได้เลยหนึ่งนาทีก็ไม่ได้แล้ว
ตอนนั้นน่ะเราไม่รู้สึกอะไรเพราะว่าเราเข้าใจว่าเขาเข้าใจผิดแต่พอหนึ่งปีให้หลังที่เรามารู้ว่าเขาแอบหมกงานเราไว้แล้วก็เลยนึกกลับไป
อืม มามาเป็นไปได้ใช่ไหม
ใช่แบบเฮ้ยมันโคตรเป็นไปได้เลยว่ะ
แล้วหลังจากนั้นได้ไปบอกเขาไหมว่าเราออกไม่ได้
บอกแล้วเขาก็แบบอ้าวเหรอไม่รู้เหมือนกันขอโทษด้วยอะไรเงี้ยมันมีอีกเรื่องหนึ่งที่เพื่อนของเราที่ชาติที่แล้วเป็นญี่ปุ่นอะ
แล้วเขาว่าไง อืมอืมอืม
กับอิตาคนเนี้ย
เออ
<laughs> ไปโนมิไค
เออ
นางก็พูดขึ้นมาเนี่ยทุกคนของขวัญที่แฟนหรือว่าแฟนเก่าเคยให้ทุกคนที่แบบมันอลังสุดอะคืออะไรนางก็ถามอย่างเงี้ย
เออเออ เออ
แล้วทุกคนก็ตอบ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 ใช่ไหมแล้วมาถึงตาเราอะคือเราก็ตอบตอนแรกเราไม่ได้คิดอะไร
อืมอืม
คือเราก็ตอบไปว่าตั๋วเครื่องบินอิตาคนนั้นกับเพื่อนเราคนเนี้ยก็แบบเยอะไปไหม
อืม อ
เนี่ยเขาถามืเลย
ม
แล้วก็เสริมพูดเสริมกันแบบสุดฤทธิ์อะเออเข้าขากันที่สุดแบบว่าถ้าเป็นฉันฉันไม่รับนะของขวัญแบบเนี้ย
เข้าขาสุดๆเฮ้ยแร
อะไรเงี้ยเออคือ
ง
เราก็ กูผิดอะไรก่อน
เออ แล้วมันเป็นคำถามเองนะคำถามเนี่ยเป็นคนยิงมาเองอ่ะ
ใช่ใช่ใช่แล้วมันไม่ใช่เรื่องที่แบบเราอยู่ดีก็แชร์ไงคือเป็นเรื่องที่เขาถามแล้วเราก็แค่ตอบแล้วเราก็ไม่ได้คิดอะไรอ่ะแล้วเขาก็พูดย้ำสองคนพูดย้ำสวนกันไปสวนมา
เออ อืม
too much too much too much อย่างเงี้ยเราก็ได้แต่นั่งแบบนั่งช็อกแบบไม่รู้จะพูดอะไรต่อ
ลุงงี้กูไม่ตอบแบบนี้ดีกว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออคือลุงงี้บอกแค่ว่าแบบเออสร้อยคออะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เออแต่เราไม่ได้อธิบายไงว่ามันเป็น low cost เออแค่แค่ตั๋วเครื่องบินเขาอาจจะมองจากจริตเราแล้วคงเข้าใจว่าเป็นเราอาจจะท่าทางแบบดีว่ามากมั้งไม่รู้
อ๋อ <laughs> ว่า
อันนี้คือ short version ใช่
ถ้าสมมติให้เราต่อจนจบก็คือคลิปอาจจะสามชั่วโมงเหมือนเลคเชอร์ในมหาลัย
<laughs> ใช่ใช่ใช่จริงๆจินเคยเล่าเรื่องนี้ใน TikTok ใช่ไหมก็ลอง
ใช่แบบสั้นๆถ้าใครอยากจะฟังสั้นๆก็มีอีกหลายเวอร์ชันนะคะของชาลีก็ด้วย
ใช่ เราก็เคยเล่าเรื่องนี้ไปแล้วอืมก็ลองไปฟังต่อได้เออมีเรื่องบัตรเครดิตบัตรเครดิตอะไรเงี้ยเยอะแยะแบบ
อืม ใช่ แล้วก็เรื่องประมาณที่ชาลีเล่าตอนนี้ก็คือเจอกับบริษัทเอ้ยกับกับที่ทำงานตอนนี้เลยแต่ว่าเขาออกไปแล้วแหละคือเรื่องคล้ายกันมากเลยที่เจอเหมือนโดนแกล้งทีหลังอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาว่าอายุมากกว่าเธอด้วยป่ะคนเนี้ย
อ้าวเหรอ เหรอ น่าจะเออใช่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 มากกว่ามากกว่า
อ๋อ ของเรามากกว่าแบบน่าจะเลื่อนรุ่นนารุ่นป้าเราอะไรเงี้ย
อ้าวเหรอตอนนี้มากกว่าไม่เยอะนะ
อ๋อ
เออ
วีน่าแสดงว่ามันเกิดได้กับทุกรุ่นเลยเนาะตอนแรกเราคิดว่าเอ้ยจะเป็นใช่เป็นแบบคนที่อายุรุ่นใกล้ๆแม่เราจะแบบหมั่นไส้เด็กประมาณเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เอออันนี้คือเขาแกล้งแรงไหม
ประมาณนี้ก็มีมากกว่านี้อีกที่ที่คล้ายๆมากกว่าของชลิจนเราแบบว่าเกือบไปหาหมอซึมเศร้าแล้วแหละเออไม่ไหวเกือบลาออกแล้วแหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็แบบสู้
จริงเหรอ ทางคำพูด
อืมแล้วก็การที่แกล้งแบบเหมือนให้เราทำงานผิดอะไรอย่างเงี้ยเออคล้ายๆของชาลีเลยที่แบบส่งงานไปแล้วไม่ส่งแต่ว่าของเราก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งถ้าเล่ามันก็จะยาวมากชาลีห้าโมง
อ่า
<laughs> แล้วรัดรัดตอนห้าโมง
<laughs> เรานัด
แต่เราแล้วต้นทางบอก
งั้น งั้นเอาไว้วันหลังหรือไม่ก็ต้องแบบลองไปตามในแบบ TikTok อะไรต่างๆใช่ใช่ใช่
อืมอาจจะได้เล่าเป็นแบบ short สั้นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเออพอมาฟังชาลีก็ตกใจว่าคล้ายเรื่องคล้ายกันมาก
ใช่ใช่ใช่ อืมคล้ายกัน แสดงว่าคนที่ฟังอยู่ตอนนี้ก็ต้องมีประสบการณ์แบบนี้
ใช่ใช่ใช่
อืมก็วันนี้เดี๋ยวเราต้องไปต่อนะก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนละกันมาแชร์เรื่องพวกนี้มันต้องมีวันหลังอีกแน่นอนเพราะมันเยอะมาก
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ครั้งหลังก็อาจจะเป็น ถ่ายกันที่ญี่ปุ่นเนาะครั้งที่แล้วก็พูดอย่างนี้
อ่ะ
<laughs> ท้ายคลิป
โอเคค่ะก็อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ช่องเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ไปติดตามช่อง ไปติด
ไปติดตาม
เวลารีบแล้วมันอย่างเงี้ย <laughs> ไปติดตามช่องทางแบบ เอส เอ็น เอส ของจีนเซนเซได้ทุก
ใช่ค่ะได้
ช่องทางเลยนะคะส่วนมากจะเป็นคลิปสั้นเนาะเรื่องของประสบการณ์ดังนั้นก็
ใช่ค่ะคลิปสั้นๆ
มันเสพง่ายๆคอนเทนต์แบบนี้เออ <laughs> ใช่ใช่
<laughs> เสพง่ายๆดูจบ
ก็ยังไงก็ขอบคุณมากๆที่แบบมาทำอีกคลิปหนึ่งวันนี้นะคะแล้วก็
ใช่ค่ะได้เลย
เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าค่ะก็จะเป็นเรื่องอะไรก็ลองติดตามหรือว่า request มาก็ได้
request มาใช่ใช่ลองดูก็ได้อืม
ใช่ใช่ เอออยากรู้เหมือนกันว่าทุกคนอยากฟังเรื่องอะไร
ใช่ค่ะ
อืมโอเคค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย